มือเย็นร้อยแปดพันไอเดียในตอนนี้จะพาท่านที่กำลังมีไอเดียในการที่จะสร้างศาลาหรือเรือนไม้ระแนงโดยที่ไม่ต้องการมุงหลังคาจริงๆขึ้นไปบนหลังคานั้นจะอาศัยแต่เพียงพุ่มไม้จากไม้เลื้อยที่ปลูกประดับลงไปแล้วก็ให้เลื้อยคลุมในพื้นที่แห่งนั้นโดยที่ต้นไม้ต้นนี้ต้องมีคุณสมบัติก็คือ เลี้ยงดูไม่ยุ่งยากมากนักไม่ต้องการปัจจัยแวดล้อมในการสนับสนุนการดูแลอย่างวิลิศมาหราหรือต้องเอาอกเอาใจเป็นพิเศษและนอกจากนี้บางช่วงฤดูนั้นก็ให้ดอกที่มีสีสันสวยงามแล้วก็ให้ดอกดกดอกปริมาณมากด้วย เจ้าต้นนี้เหมาะอย่างยิ่งเลยครับก็คือเครือออนหรือบางท่านก็เรียกว่าพวงประดิษฐ์เพราะว่าให้ปริมาณดอกเยอะมากๆเลยเราไปดูไอเดียจากพื้นที่สวนแห่งนี้กันครับ เริ่มต้นในการเลือกพื้นที่สำหรับท่านที่ต้องการประยุกต์ใช้ไอเดียนี้ไปปลูกแล้วก็สร้างเรือนไม้ระแนงหรือศาลาที่นำไปสู่การได้พุ่มไม้ใบบังเต็มหลังคาไปหมดแล้วก็ให้ดอกบางช่วงฤดูนั้นจำเป็นเหลือเกินครับจะต้องเลือกพื้นที่ที่ได้รับแสงแดดเต็มวันไว้เป็นดีที่สุดเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากได้แสงแดดเต็มวันเจ้าพวงประดิษฐ์หรือเครือออนนั้นก็จะสามารถเจริญเติบโตได้ดีเพราะว่าดำเนินการด้วยกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนั้นได้ดีมากๆเก็บสะสมอาหารแล้วก็สนับสนุนการเจริญเติบโตของเขาได้อย่างต่อเนื่องและเมื่อย่างเข้าสู่ฤดูหนาวเขาก็พร้อมที่จะให้ดอกดกในลักษณะเช่นนี้ด้วยเหตุนี้เองทุกท่านจำเป็นที่จะต้องเลือกพื้นที่รับแสงแดดเต็มวันหรือพื้นที่ในการปลูกสร้างศาลาหรือเรือนไม้ระแนงนั้นจะต้องได้รับแสงแดดเต็มวันไว้เป็นดีที่สุดเลยอย่างไรก็ตามสามารถจะย่อหย่อนลงมาสักนิดนึงโดยอาจจะมีแสงประมาณสัก หกถึงแปด ชั่วโมงต่อวันแบบนี้พอจะปลูกได้อยู่นะครับในทางกลับกันถ้าหากท่านปลูกในพื้นที่ที่มีร่มไม้ใบบังมากๆการปลูกในพื้นที่ร่มมากๆแบบนี้จะทำให้เขาเจริญเติบโตช้าลงแล้วก็อ่อนแอด้วยมีผลตามมาก็คือถูกเข้าโจมตีโดยโรคและแมลงได้โดยง่ายนั่นเองต่อมาเป็นเรื่องของโครงสร้างอาคารครับสำหรับท่านที่กำลังมองหาแนวคิดในการปลูกสร้างศาลาหรือเรือนไม้ระแนงที่ใช้สตุ้งสตางค์ไม่มากนักตัวอย่างจากพื้นที่แห่งนี้ก็คือโครงสร้างเสานั้นใช้เสาคอนกรีตสำเร็จรูปวิธีการที่แนะนำเลยนะครับก็คือขุดเปิดตัวพื้นที่ดินที่เราต้องการปักผังที่จะสร้างศาลาหรือตัวเรือนไม้ระแนงลงไปนั้นหลังจากนั้นก็เทลีนคอนกรีตลงไปเสียก่อนแล้วก็ตั้งเสาลงไปจับระดับให้เรียบร้อยหลังจากนั้นก็ถมด้วยดินหรือถ้าจะถมด้วยคอนกรีตก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยครับหลักการอย่างหนึ่งสำหรับการตั้งเสานะครับอย่าลืมจับระดับน้ำเพื่อให้เสานั้นตั้งตรงแล้วก็มีระดับของตัวคานด้านบนนั้นอยู่ในระดับที่เท่ากันนั่นเองนอกจากนี้แล้วแนวคานของหัวเสานั้น เราก็สามารถจะประยุกต์ใช้ตามตัวอย่างที่เราได้ไอเดียนี้เลยนะครับ โดยคานนั้นก็ใช้ท่อเหล็กกัลวาไนซ์ขนาด สอง นิ้วขึ้นไป ก็จะรองรับตัวน้ำหนักของตัวระแนงที่อยู่ด้านบนได้ดีเลย และระแนงนั้นก็ใช้ท่อเหล็กกัลวาไนซ์เช่นเดียวกัน แล้วก็สามารถจะวางได้ยาว โดย span หรือช่วงของเสานั้นก็มากถึง สามถึงสี่ เมตรเลยครับ โดยเราวางตัวระแนงนั้นให้ถี่สักนิดหนึ่งมีระยะประมาณสัก ห้าสิบเซนติเมตรตลอดแนว จากตัวอย่างจริงนี้เราก็เห็นได้ว่าสามารถจะรับน้ำหนักของทรงพุ่มที่หนักมากๆเลยของเจ้าพวงประดิษฐ์หรือเครืออ่อนได้ดีอย่างยิ่งเลยครับ อย่างไรก็ตามตัวอย่างที่ดีจากภาพที่เราเห็นนี้ก็แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าถ้าหากเราต้องการลดภาระของเจ้าใบไม้ที่ร่วงหล่นลงมาภายใต้พุ่มไม้ใบบังลงมาในเรือนไม้ระแนงนี้ เราควรจะใช้ตาข่ายพรางแสงหรือสแรนในการปกคลุมเหนือตัวระแนงเหล็กนี้เสียก่อน เพื่อให้ใบไม้เหล่านั้นไม่ร่วงหล่นลงมาสร้างภาระความรำคาญให้กับผู้ใช้งานภายใต้เรือนไม้ระแนงแห่งนี้นั่นเอง เมื่อเปรียบเทียบระหว่างการมุงด้วยตาข่ายพรางแสงหรือสแรนนั้น เราก็จะพบว่าพื้นที่ภายใต้เรือนไม้ระแนงที่ปกคลุมไปด้วยตาข่ายพรางแสงเสียก่อนก็จะดูเรียบร้อยกว่ามาก และทางฝั่งที่ไม่มีตาข่ายพรางแสงนั้นก็จำเป็นเหลือเกินครับที่เราจะต้องเก็บกวาดเอาใบไม้ที่ร่วงหล่นหรือแห้งลงอยู่ภายใต้ทรงพุ่มนั้นทำความสะอาดลงมา ก็จะทำให้เพดานที่เต็มไปด้วยกิ่งก้านของเจ้าเครืออ่อนหรือพวงประดิษฐ์รวมไปถึงใบของเขานั้น ไม่สร้างปัญหาต่อการใช้งานในพื้นที่ของเราแล้วก็ดูดีไปพร้อมกันด้วย ทั้งนี้หลายท่านอาจจะพิจารณาว่าการปล่อยให้เจ้าเครืออ่อนหรือพวงประดิษฐ์นั้นสามารถจะมองเห็นจากตัวเรือนระแนงที่เรามองเข้าไปเห็นเขาเป็นเพดาน เพื่อที่จะได้เห็นตัวดอกของเขาไปพร้อมกันด้วย จากภาพนี้พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับว่าตัวดอกนั้นจะแทบไม่ออกมาจากบริเวณใต้แนวพุ่มที่อยู่ในตัวระแนงเลย ด้วยเหตุนี้มือเย็นเชียร์ว่าเราปูหรือปกคลุมตัวเรือนระแนงของเราก่อนด้วยตาข่ายพรางแสง หรืออาจจะปูด้วยแผ่นโพลีคาร์บอเนตซึ่งได้ผิวเรียบแล้วก็โปร่งแสงทำให้แสงในระยะแรกนั้นสามารถส่องถึงพื้นของตัวศาลาหรือเรือนระแนงของเราได้ดีเพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับ ประการต่อมาครับ การปลูกเจ้าเครือออนหรือพวงประดิษฐ์ลงไปก็ปลูกในทุกๆตำแหน่งของเสาเลย โดยในระยะแรกนั้นเราก็ขุดหลุมกว้าง แล้วก็มีการปรุงดิน โดยนำดินเดิมนั่นแหละครับขึ้นมาหนึ่งส่วนผสมคลุกเคล้ากับอินทรีย์วัตถุอย่างปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักอีกสักหนึ่งส่วนใช้เป็นวัสดุปลูกได้เลย จากนั้นก็ปลูกเจ้าพวงประดิษฐ์หรือเครืออ่อนลงไป ในระยะแรกนั้นจำเป็นจะต้องช่วยเขาในการเกาะปีนป่ายไปสักนิดนะครับ เนื่องจากว่าเจ้าเครืออ่อนหรือพวงประดิษฐ์นั้น เป็นต้นไม้ที่มีระบบการเลื้อยพันขึ้นไปแบบ twinning stem ก็คือตัวเขาเองจะพันเกี่ยวไปกับตัวเอง แล้วก็ส่งตัวเองขึ้นไปสู่ที่สูง ด้วยเหตุนี้ถ้าในระยะแรกที่เราปลูกลงไปมีต้นสูงประมาณสัก หนึ่งถึงสอง เมตร แนะนำให้เราใช้เชือกมัดตัวลำต้นเขาพันเกี่ยวกับตัวเสาของศาลาเสียก่อน แล้วก็จัดทิศทางไว้ให้ดีๆ จากนั้นเราก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเขาเลยครับ เมื่อเขาถึงตัวแนวหลังคาแล้ว เขาก็สามารถจะเจริญเติบโตวางตัวเถาเขาลงบนหลังคาของเรือนไม้ระแนงได้ดีมากๆจากนั้นเรื่องของการดูแลรักษาพยายามรดน้ำทุกวันนะครับ อย่างน้อยวันละหนึ่งครั้ง แล้วก็พยายามตัดแต่งกิ่งควบคุมทรงพุ่มให้อยู่ในระยะที่เราต้องการ และถ้าเป็นไปได้สามารถจะให้ปุ๋ยสนับสนุนการเจริญเติบโตของเขา ก็จะดีมากๆเลย โดยปุ๋ยที่ให้นั้นก็ไม่จำเป็นต้องใช้ปุ๋ยเคมีแต่ประการใดเลยนะครับ เราใช้แต่เพียงปุ๋ยคอกหรืออินทรีย์วัตถุต่างๆ เช่นมูลไส้เดือนดินหรือปุ๋ยหมัก โรยลงไปที่บริเวณผิวดิน ถ้าเป็นไปได้ก็พรวนดินให้กับเขาด้วยจะทำให้โครงสร้างของดินดี แล้วก็มีธาตุอาหารในการสนับสนุนการเจริญเติบโตของเขาอย่างต่อเนื่องนั่นเองสำหรับท่านที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วตัดสินใจที่จะลงมือปลูกเครือออนหรือเจ้าพวงประดิษฐ์นั้นลงไป แล้วก็สร้างเรือนไม้ระแนงในลักษณะนี้มือเย็นแนะนำว่าไม่จำเป็นจะต้องเลือกเจ้าต้นพวงประดิษฐ์หรือเครือออนต้นใหญ่มานะครับ ได้ประมาณสูงสักหนึ่งเมตร ประมาณสัก สองถึงสาม ปีก็เลื้อยคลุมบริเวณเรือนไม้ระแนงนี้ และที่สำคัญก็คือพอเข้าสู่ช่วงฤดูหนาว เราก็จะเห็นดอกดกแบบนี้เลยครับ ซึ่งเป็นธรรมชาติของเจ้าพวงประดิษฐ์หรือเจ้าเครืออ่อนที่จะให้ดอกดกสะพรั่งมากๆ โดยในชื่อสามัญนนั้นถึงกับเรียก เจ้าพวงประดิษฐ์ตามสันฐานหรือคุณลักษณะที่โดดเด่นในการที่ให้ดอกดก อย่างนี้ไว้ว่า shower orchid หรือเป็นกล้วยไม้สายน้ำหรือเป็นกล้วยไม้สายฝน เพราะว่าตัวดอกของเขานั้นให้ดอกดกมากๆ แล้วก็เราจะได้เรือนไม้ระแนงที่เปลี่ยนสีสันจากพุ่มสีเขียว ซึ่งให้ร่มเงาได้ดีมากๆ แล้วก็พอเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวนั้น ก็จะเต็มไปด้วยสีชมพูสดใสแบบนี้มองได้เห็นในระยะไกล ใครๆเห็นก็อิจฉาอยากจะนำไปปลูกไว้ในบ้านเรือนบ้างเช่นกัน แต่อย่าลืมบอกเขาว่าต้นนี้คือพวงประดิษฐ์หรือเครืออ่อนนะครับ แน่นอนครับ มือเย็นทำคลิปมือเย็นร้อยแปดพันไอเดียมาก็หวังไว้ว่าเป็นการป้ายยาให้ทุกท่านได้ไปหามาปลูกกัน และก็รวมไปถึงการสร้างเรือนไม้ระแนงหรือศาลาที่ได้พุ่มไม้ใบบัง เราสามารถเข้าไปทำกิจกรรมในเรือนไม้ระแนง หรือศาลานั้นได้สมตั้งใจใช้ชีวิตในสวนไปกับความร่มรื่น และในช่วงที่เขาออกดอกก็สดใสแบบนี้นั่นเอง ไปหามาปลูกกันนะครับที่สำคัญก็คือถ้าหากท่านปลูกต้นไม้แล้วประสบพบเจอปัญหาในการถูกเข้าทำลายโดยโรคและแมลง และตัวท่านเองก็ไม่อยากจะใช้สารเคมีในการป้องกันกำจัด แล้วก็เมื่อเย็นเชิญชวนท่านได้ใช้ชีวพันธุ์ดีๆจากแอปพลายเคมประเทศไทย ซึ่งมีทั้งชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดโรค แล้วก็ชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดแมลงได้อย่างเอาอยู่ และที่สำคัญก็คือไม่ทิ้งสารเคมีตกค้างไว้ในสวนของเราให้เราต้องเป็นกังวลต่อสวัสดิภาพของเรา ลูกของเรา สัตว์เลี้ยงของเรา และก็ระบบนิเวศที่เรารักนั่นเอง ท่านสามารถจะเลือกซื้อเลือกหาได้ทั้ง Shopee Lazada รวมไปถึง Facebook Fanpage ของ Apply Chem ประเทศไทย และนอกจากนี้ท่านสามารถจะแอดไลน์พูดคุยกับทีมแอดมินของ Apply Chem ได้โดยตรง ปรึกษาการใช้ผลิตภัณฑ์ในตัวต่างๆ และนอกจากนี้ก็สั่งซื้อจากช่องทางไลน์นี้ได้เลย จัดส่งได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับ แล้วอย่าลืมว่าถ้าท่านรู้ตัวแล้วว่าท่านรักและชื่นชอบต้นไม้ มือเย็นเชิญชวนท่านได้กด subscribe ติดตามมือเย็นไว้ และถ้าใจดีก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย เพราะเมื่อทุกครั้งที่มือเย็นอัพคลิป ท่านจะได้รับสาระดีๆอย่างนี้ก่อนใครและนอกจากนี้แล้ว ท่านสามารถให้กำลังใจมือเย็นด้วยการกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้กับมือเย็นด้วยนะครับ ตอนนี้มือเย็นสตูดิโอ Apply Chem ประเทศไทย แล้วก็เครือออนหรือพวงประดิษฐ์ที่สวยงามมากๆ ลาไปแล้วนะครับ พบกันในตอนต่อไปเร็วๆนี้ครับ